ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังหนังสือเสียง เรื่องปัญญา8เล่ม 3 เขียนโดยพ่อครูสมณโพธิรักษ์ คลิปที่ 10 หน้า 255 ถึง 284 ให้เสียงอ่านโดยเพื่อโปวะอนุสรณ์ เป็นรอบๆ เป็นขั้นๆ ครบครันตามความเป็นพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญสัมภระวิบากนี้จริง อมตะคือ อันเป็นของไม่ตาย หรือคือความไม่เกิดไม่ตายอีก เป็นนิพพานที่ผู้เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้อมตะธรรมนี้ อย่างรอบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ เพราะทำฌานได้เป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่ไปงมงายอยู่กับฌานแบบเดียรถีย์ที่เป็นมิจฉาฌาน เป็นต้นว่าผู้ที่หลงผิดหลับตาปฏิบัติ และหรือการปฏิบัติแบบอื่นๆที่ผิด ก็มีอีกหลายแบบ ฌานแบบเดียรถีย์นั้น มันมีแตกต่างกันมากมายหลากหลาย ที่เขาก็ทำฌานของเขาได้ และมันก็ทำให้เขาไม่มีอาการทุกข์ขึ้นในจิตของเขาก็ได้ด้วยนะ แต่ถือว่าฌานต่างๆนี้ยังมิจฉาทิฏฐิอยู่ แม้จะทำให้ไม่มีอาการทุกข์ได้ มันก็ยังไม่สัมมาทิฏฐิ ฌานแบบพุทธสัมมาทิฏฐิแท้จริงนั้น มันต้องมีเพียงฌานแบบเดียวเท่านั้น ไม่มีแบบอื่น นี่แหละคือฌานเดียว ก็ต้องมรรคะเดียว ผลเดียว เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องค้นหาแบบสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นแบบของพระพุทธเจ้านี้ให้จงได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่ามีทางนี้ทางเดียวเท่านั้น ไม่มีทางอื่น บาลีว่า เอเสวมัคโค นัตถัญโย พระไตรปิฎกเล่ม 2 ข้อ 30 ฌานแบบพุทธก็ต้องแบบเดียว มีทางเดียวเท่านั้น ฌานที่เป็นแบบพระพุทธเจ้านั้น พระโพธิสัตว์คือผู้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงฌานแบบสัมมาทิฏฐิจริง เพราะต้องผ่านคนผู้มีฌานแบบพุทธเป็นอมตะบุคคลมาก่อนแล้ว ตามบารมีของฐานะพระโพธิสัตว์แต่ละระดับ โดยเฉพาะผู้ผ่านความเป็นอรหันต์หรือพระโพธิสัตว์ระดับ 4 ขึ้นไป คนผู้ได้ผ่านการเป็นอมตะบุคคลมาเองนี้แล ที่เป็นผู้ชี้บ่งได้แท้จริงว่าเป็นผู้ผ่านการมีฌานแบบพุทธมาเองแท้ ผู้ที่เป็นอมตะบุคคลจริงต้องผ่านความมีอมตะแท้นั้น ต้องเป็นอรหันต์และเป็นพระโพธิสัตว์ทั้งสองภาวะ อรหันต์แต่ถ่ายเดียวไม่ได้เป็นพระโพธิสัตว์นั้น อาตมาก็ได้สาธยายอธิบายมาแล้วหลายครั้งครา ว่าอรหันต์ผู้ไม่ได้เป็นพระโพธิสัตว์ด้วยครบทั้งสองภาวะ นั้นคืออรหันต์ผู้ผ่านการเป็นอรหันต์ของตนชาติเดียว สุดโต่งเอาแค่ความเป็นอรหันต์ถ่ายเดียว มุ่งแต่เรียนรู้ดับกิเลสในตนให้ได้ ซึ่งจะถูกต้องสัมมาทิฏฐิแท้จริงหรือไม่ ก็ไม่สามารถตัดสินได้ จึงมีแต่ตนเองเท่านั้นตัดสินให้แก่ตนเองว่าถูกแล้ว แล้วก็เชื่อว่าตนได้เป็นอรหันต์ไปแล้ว จะจริงหรือไม่จริง ก็ยังไม่มีใครร่วมรับรองเป็นองค์ประกอบ ที่จะชี้บ่งยืนยันว่าตัดสินได้แท้ เพราะไม่เคยศึกษาให้สัมมาทิฏฐิ ไม่ได้เรียนรู้ภาวะสองแบบที่มีความแตกต่างที่มีในสำคัญยิ่งนี้ ผู้หลงความเป็นหนึ่ง โดยเฉพาะหลงความไม่มีตายนิรันดร เช่น พระเจ้า หลงยิ่งกว่าหลงความไม่เกิดนิรันดรนั้น คือผู้ไม่เคยเป็นอรหันต์ไม่มีนิพพาน เป็นผู้ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงภาวะสอง คือไม่รู้เทวะ 431 พระโพธิสัตว์จึงคืออรหันต์ผู้ผ่านอมตะแท้ แต่โพธิสัตว์นั้นคืออรหันต์ผู้ผ่านอมตะมาแท้ ยืนยันกันมาแล้วว่า อมตะคืออันเป็นของไม่ตาย หรือคือความไม่เกิดไม่ตายอีก เป็นผู้จบภาวะสอง เพราะคนผู้ใดที่ตัดสินเอง แค่เอาแต่ตนบรรลุเป็นอรหันต์ มีอัตตาจัดจะเชื่อแต่ตนเองไม่ยอมเชื่อผู้อื่น ไม่เชื่อใครอื่นว่าจะรู้ดีไปกว่าตน ไม่ยอมรับความเป็นโพธิสัตว์ จึงไม่เคยรู้จักพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นผู้เคยผ่านอรหันต์มาแล้วด้วย เป็นผู้ผ่านภาวะสองดียิ่งมาแล้ว ที่สำคัญคือผ่านการเกิดการตาย ผ่านสุขทุกข์ พระโพธิสัตว์ที่เป็นผู้ผ่านการตายการเกิดมาเอง และรู้จักรู้แจ้งรู้จริงการเกิดการตายมาก่อนแล้ว จนได้ชื่อว่าอมตะ คือผู้ทำการเกิดการตายได้เอง โดยเฉพาะผู้สยังอภิญญาขึ้นไปเป็นพระโพธิสัตว์ระดับสูง มีปัญญาโลกุตระมาเองแล้วแต่ชาติก่อน ประเด็นที่อาตมากำลังสาธยายนี้สำคัญยิ่งนะ เป็นต้นว่าพระโพธิสัตว์ระดับ7ขึ้นไป ผู้ระลึกชาติตนเองได้แท้ มีภูมิโลกุตระธรรมข้ามชาติมาเองได้จริง ซึ่งสามารถมีความรู้อรหันต์ที่แท้จริงกันมาจริงๆได้ จึงเป็นทั้งพระอรหันต์และเป็นทั้งพระโพธิสัตว์ ซึ่งสิ่งที่ระลึกได้นี้นั้น คือโลกุตระธรรม มันสำคัญมากยิ่งกว่าการระลึกได้เพียงแค่ความเป็นตัวตนร่างกายรูปธรรม เช่น เคยเกิดเป็นคนนั้น มีชื่อว่าอย่างนั้น อายุเท่านั้น ตายด้วยโรคนั้น มีนิทานชีวิตเช่นนั้น เช่นนี้ เป็นต้น การระลึกทางร่างทางกายนั้นความสำคัญมันน้อยนิด ยิ่งในยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกยุคนั้นๆนั่นแหละ ก็ยิ่งต้องพึ่งพระโพธิสัตว์ผู้เป็นโพธิสัตว์แท้จริงที่มีโลกุตระธรรม มีอรหันต์แท้ๆจริงๆ ที่ระลึกได้แม่นได้มากได้จริง มีสัมมามรรคสัมมาผลแท้ๆ เมื่อในโลกยุคใดที่ชาวพุทธเสื่อมไปจากโลกุตระ ก็ไม่มีใครจะเป็นอรหันต์ได้เอง โดยไม่พึ่งพระโพธิสัตว์เป็นเด็ดขาด พระโพธิสัตว์ระดับ5คือผู้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงการเกิดการตายของความเป็นชาติ5มาแล้ว ทำความเกิดคือชาติ และทำความตายคือนิพพานได้แล้ว และได้ทำความตายให้ตนเองผ่านอภินิพพติมาแล้ว ซึ่งกว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ผู้รู้จักการเกิดการตายที่เป็นการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่ชาติเดียวเท่านั้น แล้วสามารถระลึกชาติของตนได้ว่า ตนได้เกิดได้ตายกันมาแล้วจริง ว่าธรรมะที่เกิดอย่างนั้น ธรรมะที่ตายอย่างนี้เป็นอย่างไรกันแท้ ด้วยความเป็นโพธิสัตว์ชั้นสูงก็ยิ่งชัดเจน ตั้งแต่ขั้นผู้สยังอภิญญาขึ้นไปเป็นต้น ก็จะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงการเกิดการตายที่เป็นอรหันต์ตาย อรหันต์เกิดกันจริงๆแท้ๆ ว่าอมตะเป็นอย่างไร จริงอย่างไร เพราะตนเองได้ผ่านมาเองแล้ว โพธิสัตว์จึงคืออรหันต์ผู้ผ่านอมตะแท้ ผู้สุดโต่งไม่ยอมรับความเป็นโพธิสัตว์นั้น คือผู้จมอยู่ในความเป็นเดรัจฉีแท้ ที่ไม่เคยบรรลุอรหันต์มาเลย ไม่ว่าชาติใดๆ จึงไม่รู้จักรู้แจ้งความเป็นอมตะ และไม่รู้จักพระโพธิสัตว์ แม้พบพระโพธิสัตว์แล้วก็ไม่เชื่อว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ หรือเป็นสัตบุรุษแท้ ผู้หลงแค่ว่าตนจะบรรลุอรหันต์โดยไม่พึ่งพระโพธิสัตว์ จึงยังมิจฉาทิฏฐิในตนเองอยู่ จะเวียนเกิดเวียนตาย โดยที่ตนเองก็ไม่รู้หรอกว่า ตนจะเกิดหรือจะตาย เวียนวนอยู่นั่นแล้ว อยู่นานแค่ไหน ไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติ เพราะเป็นพวกเดรัจฉีหนีเข้าป่า หลับตาปฏิบัติทั้งหลายนั่นเองเป็นเหตุใหญ่ หรือเพ้อหลงไปกับความรู้มาก ไปกับโลกจินตา ไม่สิ้นสุด ไม่พอ ไม่รู้จักตัดรอบให้แก่ตนเองจบไปเป็นรอบๆตามลำดับ หรือคือผู้ยังไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นโพธิสัตว์อย่างสัมมาทิฏฐิ หรือไม่ยอมรับพระโพธิสัตว์ของผู้เป็นพระโพธิสัตว์แท้จริงกันได้ด้วยปัญญาจริงๆนั่นเอง ซึ่งผู้ปฏิบัติแบบเดรัจฉีนั้นมันบรรลุอรหันต์จริงไม่ได้สักทีเลย ก็ได้แต่เป็นเดรัจฉีวนเวียนเกิดตายแล้วก็ตายเกิดอยู่ไม่รู้จบหรอก เพราะเป็นเดรัจฉีไง432 เดรัจฉีแท้คือผู้ไม่มีนิพพานเลยสักครั้ง เดรัจฉีทั้งหลายในโลกนั้นไม่มีนิพพาน เพราะไม่มีสัมมาอริยมรรคจึงเป็นเดรัจฉีอยู่มายาวนาน แล้วเดรัจฉีจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นอรหันต์ที่สัมมาทิฏฐิจริงกันสักครั้งได้ยังไง ในเมื่อไม่เคยมีนิพพาน ไม่เคยเป็นอรหันต์มาเลย และไม่เชื่อโพธิสัตว์ เพราะไม่ได้เป็นพระโพธิสัตว์ มารู้จักการผ่านเกิดตายของตนอีกมากมายหลายชาติ ไม่มีขั้นตอนในความเป็นอรหันต์มากขั้นมากชั้น ไม่เหมือนพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่ได้เป็นได้ผ่านเองมามากมายจริง ระลึกทำได้ นำมาสาธยายได้ และนำมาปฏิบัติพิสูจน์ได้ บรรลุจริงได้ เพราะอรหันต์นั้นมีตั้งแต่อารยธรรมขั้นที่ 4 มีไปจนกระทั่งขั้นที่ 5 ขั้นที่ 6 ขั้นที่ 7 ขั้นที่ 8 อรหันต์ขั้นที่ 9 ก็คืออรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ได้เป็นอรหันต์แค่ชาติเดียวหนึ่งเดียว ยังไม่นับว่าเป็นอมตะบุคคล จึงแตกต่างกับพระโพธิสัตว์ผู้ได้เป็นอรหันต์มามากมายนับครั้งไม่ถ้วน ได้ผ่านอมตะมาหลายขั้นหลายชั้นหลายชาติ มันเหมือนกันไม่ได้แน่นอน พระโพธิสัตว์ผ่านอรหันต์ขั้นต่างๆ หลายขั้นสูงขึ้นหลายชั้น จึงนับได้ว่าเป็นอมตะแท้ๆแน่ๆกว่า ไม่ว่าจะเป็นฌานหรือเป็นอมตะหรือเป็นคุณวิเศษใดๆ ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ย่อมมีปัญญารู้แตกต่างกันกับผู้เป็นอรหันต์แค่ชาติเดียวแน่นอน ยิ่งกว่าแน่นอน ฌานนี้เองที่เป็นพลังงานจิตแท้จริง คนผู้ทำฌานจนกระทั่งมีผลทำให้ตนไม่รู้สึกทุกข์ในจิตตน ขึ้นมาให้เจ้าของจิตได้รับอาการไม่มีทุกข์ ให้เจ้าตัวคนผู้ปฏิบัติมีในตนจริงขณะนั้นๆได้ มันก็เป็นฌาน แต่ก็มีฌานแตกต่างกันหลายแบบอยู่นะ เดรัจฉีแท้ๆก็ยังทำความไม่มีทุกข์ให้แก่จิตตนได้เลย แต่เขาก็ทำความไม่มีทุกข์ให้แก่จิตตนได้ด้วยนะ โดยใช้แบบวิธีของเขาซึ่งแตกต่างกัน มันไม่ได้เป็นเช่นเดียวกันกับของพระพุทธเจ้าแน่นอน แต่เดรัจฉีเขาก็ทำให้จิตไม่มีนิวรณ์ห้า ในความเป็นฌานที่หลงในความคล้ายกัน ในมุมน้อยนิดหนึ่ง คือแค่ในจิตไม่มีนิวรณ์ห้า ซึ่งมันแค่ทำให้จิตไม่มีนิวรณ์ห้าได้แบบสัญญาวิปลาส หรือแค่ทำอสัญญีสัตว์กันเท่านั้น ยังไม่ใช่การเผากิเลสาสวะกันด้วยฌานพุทธ เช่น มหาบัวญาณสัมปันโน และสายนั่งหลับตาปฏิบัติทั้งหลายทั้งหมดเป็นต้น ที่หลงตนว่าตนเป็นอรหันต์ คนตายแล้วไม่เกิดอีก คนตายเป็นชาติสุดท้าย ดังที่ท่านมหาบัวพูดไว้นั่นแหละ มหาบัวยังไม่สัมมาทิฏฐิแม้แต่สังโยชน์ข้อที่หนึ่งคือยังไม่พ้นสักกายทิฏฐิ ซึ่งก็คือยังไม่เข้าใจถูกต้องในคำว่ากาย นั่นคือยังไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงรอบถ้วนในความเป็นกาย เพราะยังเต็มไปด้วยความมีกายต่างกันอีกมากกว่ามากที่มหาบัวยังไม่รู้ มหาบัวมีสัญญาอย่างเดียวกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในวิญญาณฐิติ7ข้อที่2แค่นี้เอง ดังนั้นต้องใช้ทั้งมรรคทั้งผลที่สัมมาทิฏฐิจริงแท้ของพระพุทธเจ้าตัดสินความเป็นฌานกันให้ชัดๆ ซึ่งฌานนี่แหละที่สุดสำคัญยิ่ง เพราะมันมีมิจฉาฌานกับสัมมาฌานที่ต่างก็ยึดถือกันว่าฌานกันทั้งนั้น มีนัยสำคัญที่แตกต่างกันมากมายหลากหลายเหลือเกินในความเป็นมิจฉาฌาน แต่สัมมาฌานของพระพุทธเจ้านั้นมีฌานเดียวเท่านั้นที่ตรงกันทุกคนของพุทธแท้ ซึ่งมันเป็นอจินไตยจริงๆที่คนจะมีฌานวิสัยที่ถูกต้องถ่องแท้เข้าสู่พุทธวิสัย ซึ่งคนเข้าใจว่าหลับตาสะกดจิตเข้าไปได้ก็คือฌาน ฌานแบบนั้นมันตื้นๆง่ายๆ ฌานแบบนี้ไม่ได้อจินไตยอะไรเลย ใครๆก็รู้ได้ เข้าใจได้ ทำได้ นั่งหลับตาดับสัญญาเข้าไป เข้าไป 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 พยายาม พยายาม พยายามทำ มันได้แน่ๆทุกคน พยายามให้พอเถอะ433 อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือจรณะ15วิชา8แต่ฌานของพุทธได้จากอนุสาสนีปาฏิหาริย์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้นคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือจรณะ15วิชา8